สวัสดีค่ะทุกคนตายก้าโห ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะคะ วันนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ ตามเราสองคนมาเลยค่ะ เราจะพาเพื่อนๆไปไหว้สักการะพระแชกงหมิวนะคะ ด้านในกันค่ะ วันนี้นะคะมีโอกาสนะคะ ได้มาสักการะท่านนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเลยนะคะว่าเวลาที่เรามาไหว้สักการะเราต้องไปไหว้จุดไหนยังไงต้องทำอย่างไรนะคะ ตามเราสองคนไปเลยค่ะ
วันนี้นะคะเราจะเดินทางโดยแท็กซี่บอกแท็กซี่ว่าซาตินแชกงหมิวหงึมก้อยนะคะเพื่อนๆ แชกงหมิวหรือวัดกังหันลม วัดก่อตั้งขึ้นเมื่อ 300 ปีที่แล้วเพื่อระลึกถึงนักรบเอกแชกง ซึ่งท่านเป็นนักรบราชวงศ์นั่นเองค่ะเพื่อนๆ คนจีนให้ความศรัทธาเลื่อมใสกันมาอย่างยาวนานนะคะ คนไทยสายมูอย่างเราไม่พลาดอย่างแน่นอนที่จะมาไหว้สักการะขอพรท่านแชกง เรื่องงาน เรื่องสุขภาพ เรื่องโชคลาภ เรื่องเงินทอง คิดสิ่งใดสมความปรารถนา เพื่อนๆตามมาฉันซางเข้าไปด้านในวัดกันเลยจ้า เข้ามาภายในวัด เพื่อนๆบูชาธูปด้านหน้านี้ก่อนเลยนะคะ หลังจากนั้นนำธูปให้เจ้าหน้าที่จุดไฟ และเราเขียนชื่อนามสกุลลงในแผ่นสะเดาะเคราะห์สีแดงได้เลยค่ะ หลังจากนั้นเพื่อนๆไหว้สักการะเริ่มจากหันหน้าออกจากวัด ยืนที่กลางแจ้งนะคะ ไหว้ฟ้าดินก่อนเลยนะคะ นำธูป3ดอกเอาไปปักทุกจุดนะคะ หลังจากนั้นเพื่อนๆเข้ามาในบริเวณวัดนะคะ ยืนตรงหันหน้ามองท่านแชกงนะคะเพื่อนๆ แล้วมองหน้าท่านนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานเรื่องที่จะขอให้สมหวัง ดังปรารถนาเลยนะคะ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็ หมุนกังหันลมนะคะ หากเพื่อนๆหมุนไปฝั่งซ้ายไปขวานะคะ คือการปัดเป่าเรื่องอดีตเรื่องร้ายๆที่ผ่านมาออกจากชีวิตของเราโดยเร็วที่สุดนะ หมุนจากขวามาซ้ายนะคะ ให้ชีวิตของเรานะคะเจริญรุ่งเรืองนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็ตีกลอง3ครั้งให้ดังๆนะคะ เพื่อให้ฟ้าดินได้ยินเสียงพรที่ท่านอธิษฐานนั่นเองค่ะ เพื่อนๆคนไหนต้องการทำพิธีสะเดาะเคราะห์แก้ปีชง ด้านซ้ายมือนะคะ จะมีเจ้าหน้าที่คอยทำพิธีให้นะคะ ส่วนท่านใดที่ต้องการจะทำพิธีปลุกเสกสามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ได้เลยค่ะ จะมีอาจารย์คอยทำพิธีปลุกเสกให้เรานะคะ คนไทยนิยมกันมากๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เอาโทรศัพท์กระเป๋าเงินหรือผลิตภัณฑ์สินค้า แม้กระทั่งป้ายบริษัทนะคะนำมาเข้าพิธีเพื่อเป็นสิริมงคลนั่นเองค่ะ บริเวณด้านหน้าทางเข้าวัดนะคะ เพื่อนๆจะเห็นมีร้านขายของที่ระลึกนะคะ ที่ผ่านพิธีปลุกเสกจากวัดนะคะ เราสามารถบูชากลับบ้านเราได้ด้วยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆที่มีโอกาสมาเที่ยวฮ่องกง ห้ามพลาดมาที่วัดขอพรองค์แชกงกันนะคะ เพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมแชร์เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย